เมื่อวานเพิ่งจะซูดกาวเพราะสดชื่น แต่วันนี้จะเป็นลมนะครับ bitcoin กลับมายืนที่ 29,300 ดอลลาร์แล้ว เกิดอะไรขึ้นนี่คือการกลับมาปิด gap ที่ผมได้พูดไว้หรือเปล่า ไปติดตามกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาวคลิปตีเคเรนโซ เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 เดือน 6 เนาะซึ่งผมจะมาอัปเดต Bitcoin ที่ปิดหลุดร่วงลงมาวันนี้นะครับว่ามันเกิดจากอะไร ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะโอเค เราไปฟังมุมมองของผมกันครับ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวานผมได้บอกไปแล้วว่า Bitcoin มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้นะครับ ซึ่งการที่เขาขึ้นมาเนี่ยมันก็มีโอกาสแหละที่อาจจะขึ้นไปปิด gap ที่เขาเคยได้เปิดไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อนานมาแล้วนะครับที่โซน 34,000 35,000เนี่ยผมมองว่าสักหน่อยเนี่ยให้เขาใช้เวลา sideway ต่อไปก่อน เขามีโอกาสที่จะขึ้นไปปิดอย่างแน่นอนในมุมมองของผมเนาะรวมถึงเพื่อนๆจะเห็นว่าในภาพ short term นะผมได้บอกไปในคลิปเมื่อวานเพื่อนๆกลับไปดูก็ได้นะครับว่า Bitcoin มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ จากการที่พุ่งขึ้นไปเมื่อวานเนี่ยให้เพื่อนๆระวังเอาไว้ด้วยนะครับอาจจะมีการลงมาปิด gap ก่อนก็ได้ที่โซน 29,500 ซึ่งณช่วงเวลาที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย Bitcoin ได้เคยร่วงมาถึงโซน 29,200 โดยประมาณก็ถือว่าเป็นการลงมาปิด gap เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ gap ตรงนี้ที่ได้เปิดไว้เดี๋ยวเรารอไปอัปเดตกราฟ BTC กันนะครับโอเค อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเทรดค่อนข้างยากเนาะมันมองได้หลายมุมมองนะครับบางมุมมองในภาพ short term เนี่ยถ้าใครเล่น run trend เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ซึ่งถ้าหากปิดหลุดร่วงลงมาตรงนี้ผมก็ยังคงมองว่ายังสวยๆอยู่ แต่ขณะที่ช่วงปัจจุบันเนี่ยได้ปิดหลุด trend line ในแนวโน้มขาขึ้นสำหรับมุมมองของผมนะออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเป้าของผมเนี่ยจริงๆมองไปที่ 32,200 แต่ว่าก็ไปเกือบไม่ถึงนะก็อยู่ที่ประมาณ 31,700 ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าการร่วงลงมาของแท่งเทียนของเขาเนี่ยเต็มๆแท่งวันนี้เป็นเหมือนการร่วงลงมาที่ test แนวรับสำคัญของปลายไส้เทียนช่วงนี้นะช่วงที่เขาลงมา test เนี่ยช่วงนี้เห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะเขาจะมีการกลับตัวอยู่เสมอเลย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่มุมมองนะ หรือบางมุมมองเพื่อนๆอาจจะมองเป็น double top ได้หรือเปล่านะครับ ก็คือมุมมองนี้นะ double top นะมีโอกาสนะที่จะหลุดร่วงลงมาต่อนะครับ อาจจะร่วงลงมาถึงโซนช่วง 25,000 เลยก็ได้ อันนี้มุมมองของ double top เนาะ ก็แล้วแต่ใครจะมองแบบไหนนะครับ หรือบางมุมมองเนี่ย บางคนอาจจะมองเป็นเหมือน triangle หรือ falling wedge ตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่การเบรกแล้วลงมา test แนวรับสำคัญของ trend line แค่นั้นเองสำหรับ triangle มีโอกาสนะที่จะยก high ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้นะ มุมมองนี้ก็ยังคงเป็นไปได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตเลยก็คือของ time frame 12 ชั่วโมงเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละช่วงเนี่ยสำหรับแท่งเทียนเนี่ยเขามักจะมีการขึ้นประมาณ 2-3 แท่ง หลังจากนั้นจะเป็นแท่งที่ไม่มีแนวโน้ม และก็เป็นแท่งแดงๆอีกรอบหนึ่งผมหมายความว่าอะไรแบบนั้นก็คือ เป็นแท่งเขียวเนี่ยประมาณ 2-3 แท่งนะครับ หลังจากนั้นจะมีแท่งที่ไม่ค่อยมีแนวโน้มนะ เป็นเหมือนแท่งเทียนในการกลับตัวแท่งนี้ และก็เป็นแท่งแดงๆแท่งหนึ่งแบบทิ้งมารุนแรงมากๆนะครับ แต่หลังจากนั้นเป็นการทิ้งแท่งแดงเนี่ยลงมา เพื่อมา test แนวรับสำคัญก่อนหน้าหลังจากนั้นก็มีการปรับตัวขึ้นไป แล้วก็เป็นแท่งที่ไม่มีแนวโน้มอีก หลังจากนั้นเป็นแท่งแดงๆทิ้งลงมาแท่งหนึ่งอีกนะครับ แล้วก็เป็นการทิ้งแท่งแดงๆร่วงลงมาอีกและไอ้ช่วงปัจจุบันก็เป็นเหมือนกันเลย เป็นเหมือนเพียงแค่การลงมา test แนวรับสำคัญหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ มันแล้วแต่มุมมองเนาะ ฉะนั้นแล้วอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้มองมุมมองไหน ขณะที่ผมเนี่ยยังคงมองลงอยู่เหมือนเดิม และผมก็ยังมองว่าเป็นการ sideway เหมือนช่วงกลางปีสำหรับเส้น MA 50 ใน Time Frame 12 ชั่วโมง ซึ่งถ้าหาก BTC สามารถเบรกได้และยืน sideway อย่างชัดเจนเนี่ยแบบแข็งแรงเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นได้หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างช่วงนี้ประมาณ 20%แต่เพื่อนๆจะเห็นว่าความแตกต่างจากช่วงปัจจุบันเนี่ย การที่ Bitcoin เนี่ยไปยืน sideway บริเวณเส้น MA 50 ใน Time Frame 12 ชั่วโมง เขาเบรกขึ้นไปและไม่มีแรงยืนไหว เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการปิดแท่งเทียนเนี่ยมีการปิดปิ่มๆใต้ไส้เทียนของเส้น MA 50 แตกต่างจากช่วงที่เป็นการปรับตัวเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยเขาจะยืนปิดแท่งได้เหนืออย่างชัดเจน ไม่ได้ปิดปิ่มๆเหมือนอย่างช่วงนี้เห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆเนี่ยอาจจะรอสำหรับแท่งเทียนที่เกิดการ sideway ยืนบนเส้น MA ที่มันชัดเจนมากกว่านี้ก่อนก็ได้ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยภาพรวมใหญ่ๆเพื่อนๆจะเห็นว่าเขายังคงเป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงยก low อยู่ตลอดเลย ยังไม่ได้มีการเบรกแนวต้านสำคัญของ trend line ออกมาเลย ฉะนั้นการเทรดในช่วงนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าจะเป็นการเทรดในแนวโน้มขาลงซะมากกว่า ขณะที่ภาพ short term เขายังยืนไม่ได้ และเพื่อนๆลองไปดูในส่วนของ Time Frame Daily ก็จะเห็นว่าเส้น MA 50 เนี่ยจะอยู่บริเวณ trend line ที่ผมตีเมื่อกี้พอดี อยู่ที่ช่วงโซน 33,000 พอดี หรือใกล้เคียงกับโซนที่ต้องไปปิด gap ก่อนนั่นเอง ฉะนั้นแล้วผมมองว่าการที่จะเทรดในแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยควรจะเบรกเหนือเส้น MA 50 ใน Time Frame Daily ให้ได้ก่อน หรืออย่างน้อยๆ break trend line ในแนวโน้มขาลงไปให้ได้ก่อน ถึงอาจจะเทรดในมุมมองขาขึ้นนะครับ ซึ่งหรือบางคนก็ผมได้บอกไปแล้วเนาะว่าจะมองเป็นการ sideway อยู่แค่นี้ก็ได้จริงๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ จะเทรดก็เทรดในรูปแบบ sideway โดยที่ผมเนี่ยก็ยังคงมองเหมือนเดิมเนาะตาม pattern สีเหลืองๆเนี่ยผมเอามาวางไว้ให้เพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็เห็นว่าไอ้ช่วงนี้เนี่ยมันทำพฤติกรรมคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือขึ้นไปเหมือนตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับเป็นสีอื่นดูโอเคนะครับเป็นช่วงนี้แล้วสุดท้ายเขาเบรกลงมา test แนวรับสำคัญอีกครั้งหนึ่งเป็นเหมือนการ fake out และมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะก็คือการปิดหลุด trend line เนี่ยแท่งแดงๆล่าสุดเนี่ยถ้าไปหลุด trend line เนี่ยอาจจะเป็นการร่วงลงมา test แนวรับสำคัญโซนด้านล่างก็ได้ ซึ่งผมก็ยังมองว่าผมอยากให้เขาร่วงลงมา test รอบหนึ่งก่อนอะไรแบบนี้นะผมมองว่าเนื่องจากในช่วงกลางเดือนนี้เฟดจะมีการประชุมอีกรอบหนึ่งสำหรับวันที่ 14 และวันที่ 15 อาจจะมีความผันผวนที่รุนแรงเกิดขึ้นอีก ผมก็ได้เตือนเพื่อนๆไว้แล้วในคลิปล่าสุดนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะฉะนั้นแล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังคงมองว่า Bitcoin เนี่ยยังไม่น่าสนใจที่จะเทรดในแนวโน้มขาขึ้นนะครับผมมองว่าให้รอเขาเบรก แนวต้านที่สำคัญออกไปให้ได้ก่อนเราถึงไป follow buy ในแนวโน้มขาขึ้นจะดีกว่า ซึ่งตอนนี้มันเป็นภาพขาลงเนี่ยกดขาขึ้นเอาไว้อยู่ และความผันผวนเนี่ยค่อนข้างสูงมากในช่วงนี้ เพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับ และสุดท้ายผมก็มองเป็นเหมือนช่วงกลางปีช่วงนี้เนาะผมมองว่าคงต้องรอเวลาไปก่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าจากเส้น MA เนี่ยใกล้ที่จะวิ่งลู่เข้ามาใกล้เคียงกับราคา Bitcoin และให้เขาปิดเหนือให้ได้ก่อนดีกว่า ถึงจะปลอดภัยนะครับ และใครสนใจที่จะเทรดที่ OKX เนี่ยมีส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง 25% ถ้าเพื่อนๆใช้รหัสแนะนำของผมเพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเทรดที่ OKX เช่นเดียวกัน และผมก็เทรดจริง ผมเนี่ยจะอัปเดตแนวโน้มที่สำคัญไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเท่านั้น เพื่อสมาชิกเนี่ยก็คงจะเทรดได้ไม่ต่างจากผมนะครับ ก็คือผมจะอัปเดตพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมก็เทรดในแนวโน้มขาลงเช่นเดียวกันเนาะซึ่งผมก็ยัง bias ว่า ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ และก็เหมือนช่วงกลางปีนั่นเอง ผมก็เลยเทรดในรูปแบบขาลงนะครับ ใครสนใจที่จะเทรดแบบนี้ก็สมัครสมาชิกที่หน้าช่องของผมได้เลย ใครมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ